หาแล้วครับผมก็เลยทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับ One Punch Man The Strongest นะ วันนี้เนี่ยก็ไปดูทางด้านของศึกดวลฮีโร่กันบ้างนะ ก็เข้าไปที่ศึกดวลฮีโร่กันเลยนะฮะ ก็จะเป็น ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ แชมป์อะไรนะของทางด้านของฮีโร่นะ ก็ไปดูกันที่คู่แรกนะ ก็จะเป็นทางด้านของแอสตานะ ตัวละครเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ไปดู คนที่เจอด้วยก็คือคนที่ชื่อว่ากรนะ ตัวละครเนี่ยก็เป็นประมาณนี้ครับ ก็ไปดูในเกมกันเลยนะ เข้ามาในเกมเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ หน้ากากหวานของกรได้เปิดก่อนนะ ก็เปิดไปฮะสำหรับหน้ากากหวานของกรนะ บทเพลงนรกนะ ตกไป1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งนะ แล้วก็ตามมาด้วยหมาเฝ้าบ้าน ulti ไปนะบล็อกลูกไฟไป2ลูกนะ ตามด้วยทัตสึมากิกันบ้างฮะ ทัตสึมากิเลื่อนหินทำลายฟ้าไปนะ แล้วก็ทางด้านของ ทางฝั่งขวาทางฝั่งซ้ายนะแอสตาได้เปิดคืนมาบ้างนะตกไป1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งเหมือนกันเลยนะ แล้วก็ตามมาด้วยทางด้านของหมาเฝ้าบ้านเหมือนกันนะ คอมโบเหมือนกันเลยฮะ ตัวละครเนี่ยก็เหมือนกันด้วยนะ ulti ไปฮะสำหรับทัตสึมากินะเลื่อนหินทำลายฟ้า แล้วก็ตาม เป็นทางด้านของซอมบี้แมนของกรนะได้เปิดไปบ้างฮะฮิวเลือดขึ้นมาให้ทีมนะ ก็ซอมบี้แมนฝั่งนี้ก็ฮิวเลือดคืนมาบ้างนะ โอ้โหเหมือนกันทุกตำแหน่งเลยนะฮะ แล้วก็ปู่บอมเอาคืนนะ แล้วก็ปู่บอมตีคืนมาบ้างนะ แล้วก็ของอัศวินขับเคลื่อนนะ ตีไปที่1ล้าน damage นะ ก็อัศวินขับเคลื่อนฝั่งนี้เอาคืนบ้างฮะ อยู่ที่3ล้านเลยนะ แรงกว่ากันเยอะมากฮะ แล้วก็เป็นทางด้านของกรนะได้เปิดก่อนใน turn ที่2อีกนะ ulti ไปฮะตบไป1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งเหมือนเดิมฮะโอ้โหดวงดีมากนะ แล้วก็ตบไปฮะตบหมาเฝ้าบ้าน3ครั้งนะ ก็ไม่ใช่ฮะบล็อกลูกไฟไปนะครับ แล้วก็ทางด้านของทัตสึมากิฮะ ulti มาฮะติดทุกตัวนะ แล้วทางด้านของหน้ากากหวานนะเอาคืนบ้างนะ แบบหน้ากากหวานตบไป1ครั้ง2ครั้งฮะโอ้โหตบไป2ครั้งแต่ฮิวเลือดขึ้นมาด้วยนะ แล้วก็ ulti คืนมาบ้างฮะ บล็อกลูกไฟไปนะ แล้วก็ทางด้านของ ทัตสึมากิฮะเลื่อนหินทำลายฟ้า ลบลูกไฟไปอีกนะฮะ ก็ลูกไฟเนี่ยก็จะหายไปเลยนะนี่ก็จะเป็นอีก combo หนึ่งนะ แล้วก็ยิงไปฮะ ซอมบี้แมน แล้วก็ปู่บอมเอาคืนนะปู่บอมตีคืนมาอีกครั้งนะ แล้วก็อัศวินขับเคลื่อนนะได้ปาดนะ ปาดไปฮะอัศวินขับเคลื่อนอยู่ที่2ล้าน damage นะแรงขึ้นนะ แล้วก็ทางนี้ได้เอาคืนบ้างนะ อัศวินขับเคลื่อนปาดขึ้นไปอยู่ที่3ล้าน8นะแล้วปู่บอมก็ตายไปฮะ หน้ากากหวานได้ร้องเพลงมาอีกแล้วนะ ตบไป1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งฮะ แล้วตามมาด้วยหมาเฝ้าบ้านอีกครั้งนะ ตบไปฮะ turn ที่3แล้วฮะก็จะเป็น turn สุดท้ายที่จะสร้างโล่แล้วนะ แล้วก็เลื่อนหินทำลายฟ้านะครับ แล้วก็ทางด้านของ หน้ากากหวานนะได้เอาคืนบ้างนะ หน้ากากหวาน โอ้โหไม่ได้ตบนะ แล้วก็หมาเฝ้าบ้านฮะมาต่อนะบล็อกลูกไฟ ไม่มีลูกไฟให้บล็อกแล้วนะฮะ โอ้ทัศมากิตีธรรมดาเลยนะแบบนี้ นี่ก็เป็นข้อเสียหายข้อหนึ่งนะ แล้วก็ปู่บอมมาเอาคืนโอ้ติดนะ แล้วก็อัศวินขับเคลื่อนนะปาดไปที่4 ล้าน damage นะ หน้ากากหวานตายไปที่เรียบร้อยนะ แล้วก็ทางด้านของหน้ากากหวานของกรนะตบไป1 ครั้ง2 ครั้งฮะ ตามมาด้วยหมาเฝ้าบ้านนะ ulti ไปโล่ยังไม่แตกนะ ตามมาด้วยทัตสึมากิฮะ เลื่อนหินทำลายฟ้านะ โล่ก็ยังไม่แตกนะโล่ถือว่าแข็งมากนะ แล้วก็หมาเฝ้าบ้านเอาคืนบ้างฮะ หมาเฝ้าบ้านไปจังหวะนี้แฟดทะลวงนะ แล้วก็ทางด้านของทัตสึมากิมาบ้างฮะ นี่ฮะทัตสึมากิเอาคืนบ้าง แล้วตามมาด้วยทางด้านของซอมบี้แมนนะตีธรรมดาไปแล้วก็ปู่บอมตายนะ แล้วเป็นอัศวินขับเคลื่อนนะปาดไปที่4 ล้าน damage นะ แล้วก็ตายไปอีกครั้งนะสำหรับ โอ้โหเรียบร้อยนะหน้ากากหวานตายนะโอ้ แล้วเป็นหมาเฝ้าบ้านของฝั่งนี้ได้เปิดไปก่อนนะ แล้วก็ตามมาด้วยทางด้านของทัตสึมากินะฮะ ทัดเลื่อนหินทำลายฟ้าไปฮะโล่ยังไม่แตกนะ แล้วก็ทัดฝั่งนี้ได้เอาคืนบ้างนะ เลื่อนหินทำลายฟ้าขึ้นไปฮะ ติดตัวเดียวนะโอ้โห แล้วก็ตายไปครับ แล้วก็หมาตบ แล้วก็ทางด้านของอัศวินขับเคลื่อนนะได้ปาดจังหวะนี้น่าจะโล่แตกนะ ที่3 ล้าน damage นะโอ้โล่ยังไม่แตกหรอฮะ เป็นไปได้ฮะโล่ยังไม่แตก แล้วก็หมาเฝ้าบ้านมาบ้างนะ แล้วก็ตามมาด้วยทัตสึมากิฮะ เลื่อนหินทำลายฟ้ารอบนี้ฮะ รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ฮะ รอบที่6แล้วโอ้โหอย่างนานฮะ แล้วก็ทัดตีธรรมดาฮะ ตามมาด้วยทางด้านของ ซอมบี้แมนได้ตบไป โอ้โหนานเกินฮะ โหมดประหยัดพลังงานเร่งเลยนะแล้วปาดไปที่4 ล้านเรียบร้อยเลยนะ แล้วก็ตายเป็นที่เรียบร้อยฮะ หมาเฝ้าบ้านได้ตบมาอีกครั้งฮะ แล้วก็ตามมาด้วย ทัตสึมากิฮะลบลูกไฟไปนะ นี่ก็จะเป็นคอมโบที่ดีนะ แล้วก็ทัตสึมากิฝั่งนี้ได้เอาคืนบ้างฮะ อยู่ที่2 ล้าน damage นะ โล่ทัดแตกแล้วนะ ตบไปธรรมดาฮะ แล้วก็ทางด้านของหมาเอ้ยไม่ใช่นะอัศวินขับเคลื่อนนะปาดไปที่4 ล้าน damage นะ แล้วก็ทางด้านของโอ้โหซอมบี้แมนตายไปนะหมาตายฮะ แล้วก็ ulti ไปฮะสำหรับทัตสึมากินะ เลื่อนหินทำลายฟ้านะ แล้วก็จะโดนเลื่อนหินทำลายฟ้าคืนมาบ้างนะ เลื่อนหินทำลายฟ้ารอบนี้ติดไม่ย่อท้อโอ้โห ดวงดีจัดนะ แล้วก็หมาเฝ้าบ้านตบไปฮะก็จะแตกนะ1 ล้าน damage เรียบร้อยฮะ ก็เป็นทางด้านของ กรนะที่ชนะไปได้นะฮะ ก็ไปดูกันที่คู่ต่อไปกันเลยนะ ก็จะเป็นคนที่ชื่อว่าไอก้าฮะเอาก้านะ ตัวละครประมาณนี้นะฮะ ก็จะเจอกับคนที่มีชื่อว่าคามาตาเบะนะ ก็คนที่ชื่อว่าคามาตาเบะเนี่ย โหดเหมือนกันนะฮะตัวละครเนี่ยก็เป็นประมาณนี้เลยนะ ก็ไปดูกันเลยฮะว่าคู่นี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็ เปิดมาเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของอัลก้านะได้เปิดก่อนคนนี้นี่คือ top speed ของเซิร์ฟอยู่แล้วนะ ก็หน้ากากหวานของเขานี่เร็วน่าเร็วสุดในเซิร์ฟหรือเปล่านะ แล้วก็ตบไปฮะ แล้วก็หมาเฝ้าบ้านอาวุธ3ดาวนะนี่ฮะ แล้วก็ตามมาด้วยทางด้านของ ทัตสึมากินะ ulti ไปที่5ล้านโอ้โหลูกปูบอมแตกแล้วนะ แล้วก็ทางด้านของ อีกฝั่งฮะหน้ากากหวานอีกฝั่งนี้ได้เปิดมาบ้างนะ ตบไป1ครั้งฮะ แล้วก็ตามมาด้วยทางด้านของทัตสึมากินะ เลื่อนหินทำลายฟ้าไปฮะอยู่ที่2ล้าน damage นะ ไม่ใช่โล่แตกนะฮะจะเป็นกระดูกหักนะ มันเลยทำให้เห็น damage นะ แล้วก็ ulti ไปที่2ล้านนะสำหรับแฟลชประกายแสงนะ เจนอสไม่ได้เปิด ulti นะฮะ แล้วก็กาโร่ก็น่าจะได้ตบธรรมดามานะ ติดไม่ย่อท้อแล้วนะกาโร่ แล้วก็แฟลชเสียบเข้าไปอีกครั้งนะ ลองด้านของปู่บอมอะ นี่ไงลมหมุนตัดเหล็กไปที่8ล้านนะ ไป800,000นะฮะ แล้วก็ยิงธรรมดาไปฮะสำหรับซอมบี้แมนนะ แล้วก็มาทางด้านของอัศวินขับเคลื่อนอาวุธ3ดาวนะ ซึ่งมันเท่ขึ้นตรงไหนนี้ผมก็ไม่รู้นะ มันก็ประมาณเดียวกันนะแต่ damage มันแรงขึ้นมากนะ แล้วก็ตบไปฮะตบไปนะตบไปนะ ตบไป3ครั้งฮะแล้วก็หมาเฝ้าบ้าน ulti มาบ้างนะ แล้วก็ตามมาด้วยทัตสึมากิฮะโอ้โห combo คนนี้นี่โหดมากนะ ทัตสึมากิเลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับ แล้วก็ตามมาด้วยเปลี่ยนทางเป็นหมาเฝ้าไม่ใช่นะ เป็นหน้ากากหวานนะฮะ ตบไป1ครั้ง2ครั้งฮะ แล้วก็แฟดประกายแสงเร็วกว่านะเร็วกว่านะ2.6 ล้านนะ แล้วก็ทัตสึมากิฝั่งได้เอาคืนมาบ้างนะ อยู่ที่1ล้านนะ แล้วก็เสียบไปฮะแตกหรือเปล่า เรียบร้อยฮะเจนอสไม่ได้เล่นเลยนะเกมนี้ เจนอสบอกว่าไม่ได้เล่นนะ แล้วก็ ulti ไปที่5ล้านนะ เหลือทัดตัวเดียวนะครับ ก็เป็นทางด้านของ หน้ากากหวานเอาไปบ้างนะ หน้ากากหวาน ตบไป1ครั้ง2ครั้งฮะ ตามมาด้วยทางด้านหมาเฝ้าบ้านนะ ulti ไปนะ นี่รอบที่3ก็สร้างโล่อยู่นะฮะ แล้วก็เป็นทางด้านของทัตสึมากิฮะ ulti ไป ยังไม่เข้านะครับ แล้วก็แฟลชประกายแสงนะ ulti ไปเหมือนกันนะอยู่ที่ 900,000 damage เข้าไปแล้วนะ แล้วก็เจนอสได้เอาคืนบ้างฮะระเบิดปืนจักรกลจากเจนอสนะยังไม่เข้านะ แล้วก็โดนเสียบคืนมาฮะ แล้วก็ทางด้านของทัตตีธรรมดาโอ้โห เมื่อทางด้านของเจนอสได้เปิดทัดก็ดันไม่ได้เปิดนะ ก็ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาแล้วก็ตายนะ แล้วก็จะปิดฉากโดยทางด้านของ ตัวนี้เลยหรือเปล่าโอ้โหยังไม่ตายนะสำหรับทัตสึมากิ แต่ก็ทางด้านของหน้ากากหวานนะ ตบไปฮะ ตบไปหนึ่งครั้งเรียบร้อยโอ้โห ตายหน้ากากหวานนี่คือสุดๆนะก็เป็นไอก้าที่สามารถเอาชนะไปได้นะ ก็ไปดูที่คู่ชิงกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นคนที่ชื่อว่ากรนะ ก็จะเจอกับตัวละครของเขาเนี่ยก็จะมีทางด้านของซอมบี้แมนนะ แล้วก็อัศวินขับเคลื่อนนะปู่บอมหน้ากากหวานหมาเฝ้าบ้านแมนแล้วก็ทางด้านของทัตสึมากินะ ก็สำหรับอัลก้าเนี่ยก็จะมี ทางด้านของแฟลชประกายแสงนะ แล้วก็ปู่บอมนะอัศวินขับเคลื่อนนะ หน้ากากหวานนะหมาเฝ้าบ้านแมนแล้วก็ทางด้านของ ทัตสึมากินะซึ่งทัตสึมากิเนี่ยยังไม่5ดาวเลยนะแต่แรงมาก ก็ประมาณนี้นะครับก็ไปดูในเกมกันเลยนะ เข้ามาในเกมเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ อัลก้าได้เปิดก่อนอีกครั้งนะ ซึ่งก็จะเป็นหน้ากากหวานของอัลก้าได้เปิดก่อนนะ ก็หน้ากากหวานของอัลก้าร้องเพลงมาอีกแล้วนะ ตบไปหนึ่งครั้งนะโอ้ตบครั้งเดียวนะ ตามมาด้วยหมาเฝ้าบ้านนะอันติไปนะ แล้วก็ตามมาด้วยทางด้านของ ทัตสึมากินะ เลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับอยู่ที่3 ล้าน damage โอ้แตกแล้วฮะ ก็เป็นทางด้านของโลกของซอมบี้แมนนะ แล้วก็หมาเฝ้าไม่ใช่นะ ตบไป3 ครั้งนะสำหรับหน้ากากหวานของฝั่งเขานะ แล้วก็ตามมาด้วยหมาเฝ้าบ้านนะ ulti ไปนะ แล้วก็ต่อมาด้วยทางด้านของทัตสึมากินะ ทัตสึมากิครับเลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับ ulti ไปฮะยังไม่เข้านะ แล้วก็แฟดนะเสียบคืนนะ damage แตกระเบิดไปเลยนะ ก็แฟดนะ ulti ไปที่1.8 ล้านนะ แล้วก็ซอมบี้แมนอีกฝั่งนะยังไม่ได้เล่นเลยนะ แล้วก็ ปู่บอมของอีกฝั่งฮะเอาคืนมาบ้างนะ ก็โดนแฟดเสียบไปนะฮะ แล้วก็นี่ฮะ ulti คืนไปนะ แล้วทางด้านของ ก่อนนะให้เอาคืนบ้างนะ ulti คืนมาบ้างนะอยู่ที่2 ล้าน damage เหมือนมันปรับอะไรหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ เอฟเฟกต์มันไม่ต่างกันเลยนะสำหรับของอาจจะเป็นขับเคลื่อนนะ ตามมาด้วยทางด้านของหมาเฝ้าบ้านอีกครั้งนะ ulti มา แล้วก็ตามมาด้วย ทางด้านของทัตสึมากิบ้างนะ เลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับ ติดไปทางด้าน5ตัวนะ หน้ากากหวานไม่ติดนะ ตบไป1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งฮะ แล้วก็ทางด้านของ หมาเฝ้าบ้านอันเตคืนมาบ้างนะ แล้วก็ตามด้วย ทัสึมากินะครับ ทัสึมากิเลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับ อยู่ที่เท่าไหร่ damage ยังไม่เข้านะ แล้วก็แฟดเสียบคืนฮะ ระเบิดอีกครั้งนะ แล้วก็แฟดเสียบนะไม่ได้ ulti นะรอบนี้ แฟดได้โอ้ไม่ใช่นะซอมบี้แมนมาแล้วก็แฟดเสียบไปอีกครั้งนะ แล้วก็ปูบอมตีไปฮะแล้วก็ปูบอมอีกฝั่งตายไปนะ แล้วก็ทางด้านของอัลก้านะได้เปิดไป4ล้าน damage เรียบร้อยเลยนะ แล้วก็ทางด้านของหน้ากากหวานฮะ หน้ากากหวานได้ตบไป1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งฮะ ก็จะเป็นทางด้านของหมา ulti ไป รอบที่3อยู่นะ ก็ยังสร้างโล่อยู่นะครับรอบนี้ แล้วก็ทัตสึมากิฮะ ulti ไปต่อบ้างนะ ยังไม่เข้านะครับ ก็หน้ากากหวานของอีกฝั่งฮะได้เปิดคืนมาบ้างนะ หน้ากากหวานตบไป1ครั้งฮะ ตามมาด้วยทางด้านของหมาเฝ้าบ้านแมนแฟดทะลวงมานะ แล้วก็ตามมาต่อด้วยทางด้านของแฟดนะเสียบคืนละ แล้วก็ทางด้านของหมาเฝ้าบ้านไม่ใช่นะ ทัตสึมากิเลื่อนหินทำลายฟ้าอ๋อทัตสึมากิ ตีธรรมดานะครับ ก็โดนเสียบไปนะ แล้วทางด้านของซอมบี้แมนลุกขึ้นมาแล้วก็ตายนะ ก็เป็นทางด้านของ อัศวินขับเคลื่อน ulti ไปที่5.8 ล้านนะ แล้วก็เป็นทางด้าน ของ หน้ากากหวานของอัลก้าครับตบไป1ครั้ง2ครั้งนะ ตามมาด้วยแฟดทะลวงนะครับ ของหมาเฝ้าบ้านนะ แล้วก็ตามมาด้วย ทัตสึมากินะ ulti ไปครับ เกือบตายไปแล้วนะ ตามด้วยแฟดประกายแสงฮะ ulti มาต่อฮะ ทัตสึมากิตายฮะ แล้วก็ตายไปหนึ่งฮะโอ้โหหมาเฝ้าบ้านตายด้วยนะ ก็จบไปแล้วฮะ ก็เป็นทางด้านของอัลก้าที่ได้เป็นแชมป์อีกครั้งนะ นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะ แล้วก็ติดตามช่องไว้เยอะๆนะฮะ จะได้มีอะไรมาแจกกันนะ ก็คลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ